สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกับช่อง Saolanna สะไภ้จีน Singapore กันอีกแล้วค่ะ วันนี้เจอกันที่ห้องครัวอีกตามเคยค่ะ ตุ้ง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  <laughs> ตำน้ำพริกค่ะ น้ำพริกหนุ่ม น้ำพริกปลาซาบะ แล้วก็จะกินกับไข่ดองซีอิ๊ว ซื้อมานะคะจากเซเว่นอีเลฟเว่น Singapore ค่ะตอนนี้มาจากบ้านเรานะคะ จากไทยเราค่ะ แล้วก็นี่กำลัง ต้มน้ำอยู่ ต้มน้ำอยู่จ้า นี่กำลังต้มน้ำอยู่ จะลวกผักกินกับค่ะ ก็มีมะระขี้นก ใหญ่ๆ แล้วก็มีผักกาด 4-5 ต้นกินคนเดียวไม่ต้องเยอะ แล้วก็มีเห็ด กินคนเดียวไม่ต้องเยอะค่ะผักนิดๆหน่อยๆพอ เห็ด นี่ค่ะ ต้มไว้ เอาเกลือใส่ไปนิดนึงมันจะได้ ต้มผักมาแล้วมันจะได้เขียวๆ ไฟก่อน โอ้ไฟมันทำไมมันเหลืองจัง แล้วก็ ใส่น้ำมันไปนิดนึง มันจะได้เขียวๆออกมาสวยๆอ่ะ เดี๋ยวเราไปตำน้ำพริกกัน เราไปตำน้ำพริกกันนะคะ มาตำน้ำพริกกัน กระเทียมกับต้นหอมเราใส่ไปแล้วจะตำข้างบนก็เดี๋ยวกลัวมันเสียงดัง เดี๋ยวเอาตะไคร้มาตัดพริกก่อน นี่ค่ะพริกหนุ่ม นี่พริกจินดากลัวไม่เผ็ด ตัดไป พริกนมจีแล้วก็นี่แล้วนะคะ เอาเปียกออกค่ะ น้ำพริกปลาซาบะอร่อยกว่าน้ำพริกปลาทูอีกค่ะรสชาติใกล้เคียงกัน เราว่าอร่อยกว่าน้ำพริกปลาทูอีกมันหอม กินกับข้าวสวยก็ได้ข้าวอะไรก็ได้ โอเค ก็ใส่กะปิไปนิดนึง กะปินี่พิงไว้ ใส่นิดเดียว ไม่ใส่เยอะ แล้วก็นี่ปลาซาบะ ปิ้งเสร็จแล้ว จะไม่ใส่ทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวก้างมันเอาออกง่ายอยู่ จะเอาใส่แค่นี้ นี่ ก้างมันไม่เป็นไร ไม่กิน อุ้ย ร้อน มันเป็นนี่ ดูก้างมัน เดี๋ยวมันก็ออก ใส่รสดีไปนิดนึง ไม่ใส่ผงชูรสก็ใส่ ตำรวมกันไปเลย หอม ผักกาดสุกแล้วค่ะ เอาขึ้นมาก่อน มะเขือนี่ต้มไปก่อน เห็ดก็สุกแล้ว มะเขือกับมะระต้มไปก่อน ตำพริกต่อค่ะ ไม่ต้องเดือดเยอะ เอาถ้วยมาก่อน เสร็จเรียบร้อยแล้ว เห็นไหม น้ำพริกปลาซาบะ ข้าว เติมน้ำสุก ต้มสุกไปนิดนึงไม่เยอะค่ะ ไม่ต้องเอาเยอะ น้ำล้างครก ไม่คาวนะคะ ใส่ไปนิดนึง เดี๋ยวเราไปปรุงข้างบน จ้ะ น้ำพริกปลาซาบะ ก้าง เล็กๆ ใครชอบมะนาวก็บีบมะนาวไปใครไม่ชอบ ต้นหอมผักชี ชอบน้ำพริกอย่างนี้แหละไม่ชอบแบบแฉะๆ เสร็จแล้วน้ำพริกปลาซาบะ โป๊กๆแป๊บเดียว น้ำพริกปลาซาบะ เรามาทานข้าวด้วยกันนะคะ เสร็จแล้วค่ะ น้ำพริกปลาซาบะย่าง นิดเดี๋ยวนิดนึง จ้ะ พริกปลาซาบะย่าง มาทานข้าวด้วยกันนะคะ มาจ้ามาทานแล้วได้ข้าวด้วยกัน น้ำพริกปลาซาบะย่าง เนี่ยผักกินกับมีแตงกวา มีสตอด้วยเห็นไหม แล้วก็ ปลาซาบะย่างเหลือแล้วก็ไข่ ดองซีอิ๊วของเซเว่นอีเลฟเว่น กินกับข้าวกล้องค่ะ มาจ้าเพื่อนๆมาทานข้าวด้วยกันน้ำพริกปลาทูค่ะ มันน้ำพริกปลาซาบะย่าง <laughs> อร่อย หอมนะอร่อยกว่าน้ำพริกปลาทูอีก ข้าวเที่ยงค่ะ สตอ กินไป3 เม็ดนี่ เข้าห้องน้ำกลิ่นหึ่งเลยอะ น้ำพริกนี่กินกับสตอ น้ำพริกอะไรกินกับสตอก็อร่อย อร่อยนะเพื่อนๆลองทำดูน้ำพริกปลาซาบะ อร่อยกว่าทุย ถั่วดิบ เผ็ด ไม่ได้ผ่าขึ้น โอ้ อร่อย หอมกลิ่นซีอิ๊ว หอมมาก มาละ ซื้อมาจากร้านอินเดีย ข้าวกล้องญี่ปุ่น เม็ดมันจะใหญ่ๆ ผักลวก อร่อย ปลา ต้องเอาเม็ด อร่อย หิวด้วย มะเขือลวก สุกกำลังพอดี โอเคค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้ก็ขอแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ อร่อยมากค่ะ น้ำพริกปลาซาบะ เดี๋ยวขอกินข้าวก่อนนะคะ แล้วคลิปหน้าเรามาดูกันว่าเราจะทำอะไรกัน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม ขอบคุณ 127 คนที่ติดตามค่ะ ถึงเราไม่ คนติดตามไม่เยอะ แต่เราทำด้วยความสนุกด้วย ทำด้วยอยากจะแบ่งปันค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ